อรุณสวัสดิ์ค่ะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ เอาน้ำให้แม่ใบเตยกินก่อน พี่ตังจะอาบน้ำให้น้อง เอามานี่ก่อนเร็วๆ ไปปิดได้ยังไง น้องจะกินน้ำ เอาน้ำให้บัวกินก่อน บัวกินน้ำก่อน เปิดแรงๆ เลย อ่ะ อ่ะ อันนี้เอาน้ำให้เรา อาบน้ำก่อนลูก น้ำเป็นข้าว อาบน้ำก่อน ยามเช้าbaibuaก็จะเล่นน้ำก่อนนะคะ ล้างหน้าแปรงฟัน มาลงมาก่อน ลงอ่างก่อนเร็วๆ ลงอ่างก่อนเร็ว มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา มา มาเร็ว วิ่งไปวิ่งมานะคะ เด็กน้อยวิ่งไปวิ่งมาเลย มาเร็ว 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 มาบัว มา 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 โอ้ บัวจะเตะบอลก่อนนะคะ มาเร็ว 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 มา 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 กินน้ำ กินน้ำมา ยังไม่อิ่ม เร็วๆ มา กินน้ำให้เรียบร้อยก่อนเร็ว มาเร็ว มา โอ้ย เด็กแข็งแรง มาเร็ว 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 ฝนตกแล้ว baibua บ้านฝนตกแล้ว บ้านbaibuaฝนตกแล้ว บ้านbaibuaฝนตกแล้วค่ะ ฝนเทียม baibuaฝนเทียม วิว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  เร็ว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  แม่จ๋าทำฝนเทียมให้baibuaเล่นอีกแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจ บัวดีใจ โอ้ บัวดีใจได้เล่นน้ำแต่เช้าเลย แม่ทำฝนเทียมให้baibuaเล่น โอ้ แม่ทำฝนเทียมให้baibuaเล่นแล้ว โอ้ย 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 เด็กน้อย โอ้ย มาเร็ว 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 เร็ว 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 ฝนเทียมมาแล้ว ฝนเทียมมาแล้วบัว ฝนเทียมมาแล้วบัว ฝนเทียม นี่ค่ะ ไข่แล้วค่ะ กกไข่แล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ baibuaกกไข่ค่ะ เด็กน้อยจะเล่นโยคะด้วย
กลับมาเด็ดอีกรอบ
ลูกบอลมันอยู่ไหน เอาลูกบอลมาดีๆ ลูก เย้ อ่ะ กินน้ำอ่ะ เติมพลังด้วย อ่ะ กินน้ำเยอะๆ ขยับไปใกล้ๆ พี่ตัง ขยับไปข้างในใกล้ๆ ให้มัน
ค่ะ
มองไม่เห็นน้องนะ เออ ฝนตก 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 ฝนตกแล้ว บ้านบัวฝนตกแล้ว
เสียงแอกแอกแอก เสียงเขา เสียงเขา ลูกบอลเก่งมากพี่บัว นะ
ควานกำลังจะล้างอ่างให้นะคะ baibua นี่ออกไปพอดี
โอ้ เปียกน้ำพร้อม
มันหมดไป แม่ควานว่าจะล้างอ่างให้baibuaนะ
baibua
ขามันจะออกไม่ได้
โอ้ย
ว่า มันจะออกไม่ได้ขาน่ะลูก ไล่ไก่ด้วยไล่ไก่ด้วยตังดูกล้องดีๆหน่อยตังมองให้เห็นน้อง
หันโลกแล้ว ขอเล่นหน่อยแม่
แม่จะเอาทำความสะอาดให้หนู บนสูงเร็ว แม่ทำความสะอาดให้น้องไงลูก จะได้น้ำสะอาดสะอาดเล่นไงลูก เล่นไหมน้องเล่นน้ำใหม่ไหม ว้า
เล่น
แม่ทำอ่างเล่นให้ใหม่ ให้มันน้ำสะอาดสะอาดน้องbaibuaจะได้เล่น พอแล้ว
งั้น
ไปไล่ไก่ก่อนไปแม่ทำความสะอาดอ่างให้ไป เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดอ่างให้baibuaเด้อ เอ้า ลมแล้ว เอาช่วยแม่ล้างอ่างก่อนช่วยแม่ล้างอ่างก่อน ช่วยแม่ล้างอ่างก่อนแม่จ๋าล้างอ่างให้หน่อย จ้าถูดีๆเลยเออเออเออ baibuaจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่างไงโอ้baibuaจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่างเหรอ โอ้ เฮ้ยเปียกแม่จ๋าหมดแล้ว ดีใจค่ะดีใจ ดีใจแล้วจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่างbaibuaจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่างเหรอ อะ โอ้baibuaจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่าง เออ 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 จ้า
น่ารัก
จ้าbaibuaจะช่วยแม่จ๋าล้างอ่างแล้วค่ะแม่จ๋า แม่ควานว่าจะช่วยแม่ควานว่าจะล้างอ่างให้baibuaนะคะbaibuaก็จะทำเองเลยนะคะ ไว้
เราต้องอาบน้ำแล้วพี่
โอ้baibuaจะช่วยแม่ อ่ะเอาล้างดีๆเดี๋ยวแม่จะช่วยเอาbaibuaช่วยก่อน โอ้ สนุกไหม baibua สนุกไหม สนุกไหมลูก baibua สนุกไหมคะ สนุกไหม ได้เล่นน้ำแต่เช้าเลย เล่นน้ำแต่เช้าเลยค่ะ ฝากกดติดตามให้baibua ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า นี่นะคะ ก็เป็นคลิปน่ารัก แม่ควานว่าจะทำความสะอาดอ่างให้นะคะ เห็นน้ำไม่ค่อยสะอาดแล้ว baibua จะได้เล่นน้ำสะอาดสะอาดหน่อย baibua ก็จะช่วยแม่จ๋าแล้วตอนนี้ค่ะ อุ้ย อุ้ย baibua จะช่วยแม่จ๋าบอก อ่ะ หนูจะไต่ถังให้แม่แม่จ๋าดูนะคะ ระวังหล่นเด้ลูก หล่นนะคะ น้องระวังหล่นนะ ดูทำค่ะ ดูความซนค่ะ น้อง ฝากกดติดตามbaibua ด้วยค่ะ ใบเตยแฟมิลี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามหนูนะคะ แม่แม่จ๋า สวัสดีทุกท่านนะคะ ยามเช้าค่ะ